สบายดีพี่น้องมาเด้อมื้อนี้ กินลาบปลาดุก ที่ไปตกมา มามามา แซ่บๆนำกันพู้นน่ะ เขาเขาก็ ก็ตักไปแล้วล่ะครึ่งหนึ่ง แซ่บๆปลาดุกใหญ่ ผลงาน การแสดงไปตกมาเมื่อวานนี้ครับ แซ่บๆเลย แซ่บเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ผักสะระแหน่ก็มี ผักก็เอามาจากสวนนะครับปลูกไว้ งามหลาย มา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  กินนำกันก็กินนำกันบักแตงก็มีครับ บักแตงก็มาแต่สวนครับ ปลูกไว้ แซ่บๆ ผักงามลูกโดดก็มี ลูกโดดสีแดงตรงอันนี้ก็เก็บมาแต่สวนเหมือนกันครับผมนี่นะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อครับ อยู่รอดปลอดภัยโรคภัยอันตรายต่างๆ กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ช่องอีสานพลัดถิ่นสืบสานตำนานอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ไปละครับสวัสดีครับ